โบ๊ะไปเลยน้ำเงินช่องหนึ่งมาไหม น้ำเงินช่องหนึ่งมาไหม น้ำเงินดอกนี้เต็มแผงไปเลยนะคะ bet สิบไหลนอกได้มาหนึ่งพันหนึ่งร้อยโอ้โหหนึ่งพันสามร้อย โอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อย เซตเจโคตรสวยดอกนี้ ไหลนอกดีกว่ามาก โอ้โหไม่น่า
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีคนดู ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันกับแคทลี่อีกแล้วนะแคทเล่นเว็บเมสซี่บลูนะคะ เติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำแล้วก็ไม่ต้องทำ turn ด้วยนะคะทุกคน ใครอยากเล่นตามแคทลี่นะ เดี๋ยวแคทจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะ ก่อนที่แคทจะมาทำ YouTube นะทุกคน แคททำไลฟ์สดใน TikTok มาก่อนนะคะ นี่แคทมีฐานลูกค้าอยู่ในกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มรวมยูทนะคะทุกคน ทุกในทุกๆวันแคทจะไลฟ์สดใน TikTok นะ ใครอยากจะมาดูแคทแบบว่าเล่นเกมแต่ละเกมอยากขอเกมไหนมาในหน้าไลฟ์สดแคทสามารถขอมาได้เลยแต่ว่า เออที่แคทเล่นสาวถ้ำลง YouTube อ่ะเพราะว่ามันมีแต่คนแบบว่าชอบดูสาวถ้ำนะคะใน YouTube แคทก็เลยจะพยายามอัดมาเพื่อที่ว่าจะให้มันเพิ่มยอดวิว เพื่อที่จะให้ทุกคนเข้ากลุ่มก่อน ไม่ใช่ว่าทุกคนเห็นแคทแตกสาวถ้ำทุกวัน เห็นแตกสาวถ้ำทุกคลิป แล้วจะตามแคทเลยนะคะ แคทแนะนำให้เข้ากลุ่มก่อน เข้ากลุ่มเอาไปตามเกมแตกในกลุ่มยูทแคทแต่ละคนแตกเกมไหนมาจะส่งลงบอกกันตลอดนะคะ นี่ ใครปังใครแตกใครเกลือเกมไหนมาคือส่งลงบอกกันหมด จะไปตามดูคนในกลุ่มก็ได้ หรือว่าจะไปตามเกมแตกในไลฟ์สดแคทลี่ก็ได้นะคะ แต่ใน YouTube แคทต้องบอกไว้ก่อนนะว่าแคทต้องคัดเลือกคลิปที่เกมมันแตกดีที่สุดเพื่อที่จะลงนะคะนี่ทุกคนต้องเข้าใจพร้อมกันด้วยนะ มาเดี๋ยวเราไปลุยสาวถ้ำเลยนะคะสำหรับวันนี้สาวถ้ำ bet เจ็ดทุนสองพันนะ เสียงแคทอาจจะมีแหบนิดนึงนะคะทุกคน น่าจะแบบว่าเป็นเส้นเสียงอักเสบไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เสียงแหบหนักมากนะคะ ใน YouTube แคทจะใส่เสียง chipmunk ไปด้วยนะ มันก็เลยทุกคนจะอาจจะไม่ได้ยินเสียงเสียงจริง ๆของแคท แต่ถ้าไปดูแคทในไลฟ์สดอะทุกคนจะได้ยินเสียงจริง ๆของแคทลี่เลยนะคะ อันนั้นคือเสียงจริงตัวจริงนะคะทุกคน สวยงามไหลนอกเบ็ดเสร็จนะคะ ได้มาร้อยเก้าสิบสี่บาท ก่อนที่แคทจะมาอัด YouTube อะคือแบบแคทอะเล่นสาวถ้ำตั้งแต่ตอนเย็น ตอนหัวค่ำไม่ค่อยแตกเลย เออ มันไม่ค่อยแตกเลย แคทก็เลยแบบยังอัด YouTube ลงไม่ได้นะ เพราะว่าปกติอะแคทจะลง YouTube ช่วงบ่ายๆกับช่วงดึกอย่างละคลิปใช่ไหม แต่ว่าช่วงบ่ายวันนี้แคทไม่ได้ลงเลย เพราะว่าเกมมันไม่แตกจริงๆทุกคน วันนี้แคทก็เลยแบบว่า ลองมาสู้ตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนดูนะคะ ลองมาสู้ตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนดูว่าสาวถ้ำมันจะมาให้แคทลี่ไหม โอ้อะไรอะพี่ถ้ำ เข้าฟรีโอ้อะไรวะ scatter อีกตัวหนึ่งอะมันล่อซื้อเราทุกคน สาวถ้ำมันล่อซื้อแคทเนี่ย เออ ไม่ต้องยั่วหรอกซื้ออยู่แล้วสาวถ้ำ หูเต็มแผงเลย แต่เป็นตัวถูกนะคะ แล้วก็ตัวคูณน้อยด้วย เอ้า พี่ถ้ำเราเข้าฟรีว่ะทุกคน สาวถ้ำเข้าฟรีว่ะ เข้าฟรีเบ็ดเสร็จนะคะ เข้าฟรีเบ็ดเสร็จมา รอดูว่าได้เท่าไหร่นะทุกคน โบ๊ะไปต่อเลย เขียว เขียวสวยเลยมีวายไหลหน้าทองโอ้ไหลโคตรสวยอู้เขียวอีกหนึ่งโบ๊ะสิบต่ออีก เชี่ย โคตรได้ โคตรได้ โคตรได้เลยดอกนี้ เฟี้ยวสุดเฟี้ยวสุด เบ็ดเสร็จเข้าฟรีเกมนะคะพี่ทำเรา ได้มาหนึ่งพันสี่ร้อยบาทหูเยอะมาก ดอกเมื่อกี้คือแบบไหลแบบบัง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  โหเสียดายสิบช่องหนึ่งมาก โอ้โห โอ้โหพี่ดำ เจแถวสองมา ว้า โอ้พันห้าได้ไหม โอ้โหอีกไม่กี่บาทก็ไม่ให้นะคะ สาวถ้ำเบ็ดเสร็จเข้าฟรีเกมได้มาหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสามบาท สุดจัดไปกันต่อนะทุกคน อยากลองซื้ออ่ะ อยากลองซื้ออ่ะทุกคน ทำไงดีทำไงดีอยากลองซื้อ อยากลองซื้อก็ต้องซื้อนะคะ ไหลนอกมาดีไหลนอกมาอุ้ย ไหลนอกสวยจัดเลยพี่ท่ามเรา ดูดิ อุ้ยทำไมช่วงดึกวันนี้แม่งมาดีจริงทุกคน ซื้อเบ็ดอะไรดีเบ็ดสิบแล้วกัน ซื้อเบ็ดสิบแล้วกันมาห้าร้อยตัดเลย มาแน่มาแน่มาแน่ คูณสี่แล้วนะคะทุกคน ไม่ไหลไม่เก็บคูณไม่อะไรเลยสักอย่าง อ่า เออ สู่ขิดนะคะทุกคน สู่ขิด เรียบลำคันบอกเลย ซื้อห้าร้อยให้หกสิบหกบาท โอ้โห จุกไปถึงทรวงอก จุกไปถึงทรวงอกเลยทุกคน โอ้ย ซื้อซ้ำไม้สองยังไงก็ต้องมาแน่นอน โอ้โหพี่ท่าม รอบนี้ลองปิดโบซื้อนะคะ ลองปิดโบซื้อไปนะ อีกห้าร้อยมา โอ้โห โดนแบบจุกๆอยู่เหมือนกันนะทุกคนเมื่อกี้อะ ลุย มาแน่พี่ท่าม โอ้ยเหี้ยอะไรวะไม่ไหลเลย โห หัวร้อนแล้วว่า โอ้โห เคโอ้เคช่องหนึ่ง เช็ดเป็ดเอ้ย โอ้โห โอ้โหน้อยกว่ารอบแรกอีกทุกคน มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเกลือขนาดเนี้ย โอ้โหเต็มคาราเบล เต็มคาราเบลซื้อซ้ำอีกดีรออะไรล่ะ โอ้โหหัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้วพี่ตั้มจำเอาหัวอะไรมันจะขนาดนั้นวะ ไม้นี้ให้สิบบาทเข้านะพี่ตั้ม ตบให้หลังแอ่นเลยละ มาดีมาดีส่งมาดีเคแถวสาม อุ้ยส่งมาดีไม้นี้ต้องแจ้งเกิด โอ้โหเคแถวสามไม่มาหน้าแดงช่องหนึ่งก็ไม่มาโอ้โหทุกคนไม้นี้ต้องมาดี ไม้นี้ต้องมาดีไล่มาหนึ่งร้อยแล้ว ซื้อไปห้าร้อยนะคะ โอ้โหเอ้า เออสิบต่อเลยแถวสามสวบเขียวต่อสวย เจแถวหนึ่ง อืมเออ โดนจุกจุกไปนะคะสองไม้แรกเมื่อกี้ จุกอกบอกเลยว่าจุกอก เอ้าโอ้โห เจ็บปวดไปถึงหัวใจทุกคน ไม้สามก็ยังไม่ได้กำไรนะคะแต่ว่าไม้นี้ถามว่าให้เยอะไหมให้เยอะ ไม่ได้ว่าให้เยอะได้กำไรนะให้เยอะมากกว่ารอบหนึ่งอะรอบสองอะ ขอซื้ออีกสักหมุนหนึ่งหมุนมา ให้อีกหนึ่งหมุนยังไม่ได้กำไรเนี่ยแสดงว่ามันเกลือมากๆจบหนึ่งหมุนนี้ซื้อเสร็จแค่จะลองไหลนอกสักห้าสิบหมุนนะทุกคนสามสิบหมุนพอ โหแย่เลยอะ เจองี้แย่เลยแย่เลย โอ้โห หนึ่งบาท โอ้โหสิบเจ็ดบาท โอ้โหทุกคนเอ้ย โอ้ยขนลุก โอ้โห โอ้โหยี่สิบเก้า โอ้หัวร้อนเว้ย หัวร้อนเว้ยหัวร้อน ไปไหลนอกสามสิบหมุนพอแม่งเอ้ย ซื้อแม่งไม่แตกเลยทุกคนไหลนอกเอาดีกว่างั้นน่ะ ไหลนอกเรามันเข้าฟรีดีกว่า แม่งใจร้ายชิบเป่ง เสียงแหบแล้วว่าอย่าทำให้หัวร้อนดีพี่ตั้ม โอ้ยหน้าม่วงชมพูชมพูชมพูโอ้ย โอ้โหอะไรครับเนี่ย เออมา เออมา เสียดายอะมีวายแถวสองนะคะไม่ได้ใช้เลย เออมีวายไหลเคต่อโบ๊ะไปเลยดอกนี้ โอ้โหเกมวันนี้โคตรตึงอะแคทบอกเลยนะ เกมวันนี้โคตรตึงทุกคน โอ้โห สิบ เออสวยเจแถวหนึ่งมาไหมเออสวย เออสวยอีกหนึ่งดอก ไหลเจต่อโบ๊ะไปเลยน้ำเงินช่องหนึ่งมาไหม น้ำเงินช่องหนึ่งมาไหม น้ำเงินดอกนี้เต็มแผงไปเลยนะคะแบบสิบไหลนอกได้มาหนึ่งพันหนึ่งร้อยโอ้โหหนึ่งพันสามร้อย โอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อย เซตเจโคตรสวยดอกนี้ ไหลนอกดีกว่ามาก โอ้โหไม่น่าซื้อเลยสามไม้ที่ผ่านมา โอ้โห โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครอยากจะลองเล่นตามเว็บเมสซี่บูเข้ากลุ่มดูรีวิวก่อนไม่ใช่ว่าเห็นคัลลี่แตกมาแต่ใน YouTube แล้วเล่นตามนะคะ บางทีทุกคนอาจจะเห็นคลิปนี้หลังจากที่แคทลงไปสิบนาทียี่สิบนาทีหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเวลาเกมมันอาจจะแตกไม่เหมือนกันนะแนะนำให้เข้ากลุ่มไปก่อนนะคะลิงก์ทางเข้ากลุ่มกับลิงก์ทางสมัครเว็บอยู่ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะ
ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ